พระแม่โสมาสีวิกานาคเทวีกลับมาอีกครั้ง ด้วยพลังแห่งรักที่ยิ่งใหญ่ ขอสื่อสารถึงดวงจิตทุกที่ไป ที่หลับไหลโปรดจงฟื้นคืนพลัง ด้วยมนตราทั้งหลายได้คลายฤทธิ์ จักประสิทธิ์แต่ทางบุญหนุนวิถี เราลูกหลานบริวารนาคนาคี แม่โสมาเทวีที่รอคอยณบัดนี้ ผู้มีบุญสัมพันธ์มาถึงแล้ว เราลูกแก้วบริวารทั้งใหญ่น้อย ได้รวมพลังสร้างกุศลเดินตามรอย นับเป็นร้อยหมื่นพันนั้นมากมีณบัดนี้จะขอวันธนาพระแม่เจ้า ลูกขอเฝ้าบูชาสัทธาสี ด้วยวันนี้ถือเป็นว่าวันนี้ จัดบายสีบวงสรวงปวงเทวา ทั้งนาคานาคีเปิดสามภพ มีมาครบทุกองค์บัดนี้หนา ขออัญเชิญมารับเครื่องสักกา เป็นอามิสบูชาล้วนวิจิตรประสิทธิชัย สักเค กาเมจารุเป คิริสิขารตาเต จันตลิเค วิมา เน ทิเป รัเท จาคา เม ตารุวนาคาเน เคหาวทุมหิเก เต ภุมมาจายันตุเทวาชลัทลวิสเม ยัคขาคันธา ปานาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวรวจนังสา ทโวเม สุนัน ตุ โพนโตเยเทวสังฆายโย ดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลายอันศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่เครือยาลัดดาวันอันทรงทิพยากันทิพยาเนตรขอกลิ่นธูปและควันเทียนเสียงสังประกาศกองบูชาได้โปรดเกตเมตตาช่วยบอกหมู่เทพยดา ทั้งหลายที่สิง สถิตอยู่ในชั้นต่างๆตามลำดับกันณบัดนี้พวกข้าพเจ้า นั้น จะขอน้อมกล่าวประดิษฐานอัญชุลีพระนมน้อมขึ้นเหนือเสียนสิโรธเทพยดาเจ้า จงปรีเปรมประโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรื่องเดชอีกเท้า ไทยเทเวทัวทิสาตลอดนภากาศสาธุสักเค เทพยดาเจ้า ที่สิงสถิตอยู่ในชั้นช่องชกามาพจรสวรรค์กาเม อยู่ในกามาภพจังหวัดวงจารูเปเทพยดาเจ้าดำรงอยู่ในรูปภพคิริสิขาราตเต อยู่ในห้องมหานพสิงคอนเขตและคุณเขา จันตลิเค เทพยดาเจ้า อยู่เนืองแน่นในอากาศวิมา เน อยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียนทองที่เปรัตเท เทพยดาเจ้า ที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจากคา เม เทพยดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตารุวันนาคาเนเทพยดาเจ้าที่สิงสถิตบนต้นไม้พฤกษาสาเคหาวทุมหิเก เต เทพยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนไรและโรงนาภูมิมาเทพยดาเจ้าที่อาศัย อยู่ในพื้นภูมิภาคจายันตุเทวา เทพยดาเจ้า ทั้งหลาย เอ่ยวันนี้ข้าพเจ้า จะขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยชลัดทลวิสเม เทพยดาเจ้า ที่อยู่ในห้วงเหวผาฟางน้ำและบนบกก็มิได้เสมอ กันยักขะคันทัพผานา คา ใช่แต่เท่านั้นอีกคนทันและนาคราชยักษา ผู้เป็นใหญ่ติทันตาสันติเก ยัง เทพยดาเจ้าที่มีความสุขทุกตำบลมุนิวรวจนังอีกทางฤาษี มุนีนาทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์ที่ล้นด้วยตบะเดชา สาธโว ดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งปวงเม จงเกษมสารตามลำดับสุนันตัวจงเงียโสสันดับรับคำอัญเชิญเสด็จมา ในพิธีณบัดนี้ ขอพระแม่โสมาเทวีจงสถิตประดิษฐาน เป็นประธานแห่งมหามงคลดังประสงค์ เหล่าลูกหลานขอตั้งจิตเจตจำนง เพื่อประสงค์ถวายไทยในครานี้ ลูกทั้งหลายจุดธูปเทียนสักการะ ขอสัจจะอธิษฐานต่อพระพักตร์แม่ในวันนี้ ว่าลูกหลานจะยึดมั่นในความดี จะมีความซื่อสัตย์ในวาจา ดังพระแม่โสมาเป็นแบบอย่าง แม่ได้วางกุศโลบายให้ดูหนา แม่มีคนที่แม่รักตลอดมา เป็นสัญญาที่หัวใจไม่เปลี่ยนแปลง ขอองค์พ่ออินทรนาคราช ผู้สามารถพิชิตใจให้รับรู้ เป็นเสียงที่สองขององค์แม่ให้คิดดู ยังเป็นคู่แห่งรักประจักษ์ใจ ขอจงให้เป็นรักแท้ในสามโลก ถือเป็นโชคแห่งรักจริงมิสงสัย ให้ลูกหลานได้เจอรักที่จริงใจ ดังแม่ได้ยึดมั่นนั้นแน่นอน เรามีคนที่จงรัก ได้สลักในหัวใจได้รับรู้ ว่ามีผู้อุ้มชูอุปถัมภ์ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลทุกกิจกรรม พร้อมน้อมนำรับใช้ให้ทั้งตัว มิได้มัวข้องขัดจัดทุกสิ่ง คอยแต่วิ่งรับบัญชามินายหนี ดุจขุนสักกะนาคราชผู้จงรักและภักดี เสริมบารมีแม่นั้นตลอดมา ด้วยศรัทธาครานี้ขอคารวะ ด้วยสัจจะความจงรักประจักษ์นี้ เป็นแบบอย่างในรักและภักดี จงเกิดมีแก่ลูกหลานด้วยเช่นกัน ที่สำคัญ นั้นแม่มีหน้าที่ ด้วยบารมีอันยิ่งใหญ่มากมายหนา สร้างสามภพสามโลกทั่วพื้นพสุธา ความสมบูรณ์นั้นหนาจึงมากมี ทั้งความดีความมั่งคั่งและความสุขแม่ก็รุกทำหน้าที่มินายหนี ประชากรเผ่าพันธุ์ล้วนมากมี ทั้งฤทธีดำดินถิ่นขอมเรา เป็นอาณาจักรชัยวรมันสำคัญแท้ ใครได้แลเห็นอัศจรรย์ล้วนกังขา สร้างบ้านเมืองเป็นปราสาทหินศิลา มหึมาแข็งแกร่งแรงศรัทธา เป็นพระชายาพระเจ้าชัยวรมันองค์ที่เจ็ดได้เสด็จขึ้นครองราชปราชนักหนา แม่นำสร้างปรางปราสาททั่วพระสุธา เป็นอาณาแห่งขอมจอมดำดิน แต่ด้วยกรรมนำมาถึงคราสลาย ก็ต้องวายชีวามหาศาล ด้วยวาจาสิทธิ์แม่ขอปิดประตูทวาร อวสานพันกว่าปีที่ผ่านมา จนถึงเหตุปัจจัยผลคำสาป แม่ได้ทราบกฎแห่งกรรมนำวิถี ขอโอกาสช่วยลูกหลานนี้อีกที ทำหน้าที่กอบกู้ทุกผู้คน โอ้ลูกหลานของข้าอยู่แห่งไหน แม่สื่อไปถึงทุกคนบัดนี้หนา ทั้งอยู่บนโลกหรืออยู่ใต้พระสุธา โปรดจงมารับรู้ทุกผู้คน ด้วยกุศลผลบุญที่เคยสร้าง จงเป็นทางถึงกันบัดนี้หนานับภูเพ็กแห่งปราสาทของสามโลกา เปิดพระสุธาทั้งสามยามนี้เถิด พระแม่ขอเปิดทรัพย์เปิดบุญบารมีที่มีอยู่ให้กับทุกผู้ทุกคนที่มาในวันนี้ให้ลูกหลานของแม่จงโชคดี จงได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อยู่ดีกินดีมีความมั่นคง ให้มีความจงรักและรักมั่น สิ่งสำคัญคือทำดีเป็นที่หมาย ด้วยทานศีลภาวนาสาธยาย เพื่อเป้าหมายแห่งนิพพานทุกท่านเถิด สาธุ